สวัสดีค่ะ Welcome to another episode of Mommy Undefined นะคะ กับเมย์ค่ะ กับการใช้ชีวิตเลี้ยงลูกอยู่ในนิวยอร์กนั่นเองนะคะ วันนี้เมย์จะมาพูดคุยถึงว่าเวลาจัดห้องนอนลูกเนี่ยทำยังไงดีควรให้ลูกนอนกับพ่อแม่ดีไหม หรือว่าจะแยกห้องนอนลูกดีแล้วจะแยกตอนกี่ขวบอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเอาจริงๆคนที่นี่นะ เขาจะแยกห้องนอนตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ก็คือตั้งแต่ทารกอ่ะพากลับออกมาจากโรงพยาบาลใช่ไหม มาถึงบ้านปุ๊บเขาจะมีห้องของตัวเองเลยค่ะ ก็คือพ่อแม่เนี่ยจะแต่งห้องลูกไปเลยประมาณว่าเผื่อโตเลยอ่ะ ก็คือแบบตอนแรกมีเปลมี ชั้นมีที่นอนมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือจะมีครบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะแยกห้องนอนกับพ่อแม่นะคะ อันนี้เมย์ก็เลยทำเหมือนกันก็คือ พ่อแม่อยู่ห้องนึงแล้วก็ ลูกอยู่ห้องนึงแต่ว่าให้เขานอนรวมกันค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะเมย์ก็เคยจัดแบบ ลูกนอนแยกกันหมดนะ แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะเขาอยากนอนด้วยกันเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเขาเล็กอยู่อะไรอย่างงี้ด้วยมั้ง ก็คือพอเล็กอยู่เสร็จก็เลยชอบนอนด้วยกันเมย์ก็เลยสุดท้ายก็เลย ยอมแล้วก็ลองดูกลายเป็นว่าสรุปลูกนอนดีขึ้นจริงๆค่ะ ก็คือเขาจะแบบ ผ่อนคลายขึ้นแล้วพอไม่ได้นอนด้วยกันอ่ะมัน สร้างเสริมความผูกพันของพี่น้องอะไรอย่างงี้มั้งก็คือถือว่า work ดีก็เลยทำมาตลอดเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีเตียงของตัวเอง มีผ้าห่มมีหมอนเซตของตัวเองจะไม่แชร์กัน เพราะเมย์เคยแบบเวลาไปนอนโรงแรมนี่ใช่ไหม ให้แบบ นอนแชร์ผ้าห่มกันนะ สุดท้ายนะ ดึงไปดึงมาเข้าใจอารมณ์ไหมก็เลยแบบไม่ให้แชร์ผ้าห่มละถึงจะนอนแบบติดกันอย่างนี้ก็ตาม แล้วตรงนู้นก็คือเตียงน้องเคนคนเล็กนอนไปเลยเพราะว่าน้องเคนจะนอนถีบนิดนึงเข้าใจอารมณ์เด็กไหมยิ่งเด็กเนี่ยยิ่งนอนกลิ้งเยอะเนาะก็เลยแบบแยกไปนอนแยกไปนอนแยกไปนอนก็คือจะมีเตียงของตัวเองนะคะ แล้วอันเนี้ยเมย์ก็คือจะซื้อเตียง5ฟุตไปเลย เพราะว่าเผื่อเขาโตไปเลยคือแบบอยากซื้อครั้งเดียวค่ะ <laughs> ซึ่งถามว่ามีคนที่แบบนอนรวมกันกับพ่อแม่ได้ไหมจริงๆมันก็ดีนะสมมติตอนเมย์เนี่ยก็คือเมย์ก็ยังจะนอน ห้องเดียวกับลูกอยู่นะตอนที่เล็กอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราให้นมใช่ไหมพอให้นมทั้งคืนเนี่ยให้ลูกออกไปห้องลูกบ่อยๆมันก็ไม่ไหวเนาะบางทีเนาะแล้วก็คือจะมีแบบ เมย์ก็เลยเอาที่นอนของลูกเนี่ย มาไว้ในห้องเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาร้องทั้งคืนอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็คือได้แต่ว่าพอเริ่มหยุดกินกลางคืนแล้วสมมติอย่างนี้ใช่ไหมนั่นก็คือจะเป็นเวลาที่เมย์จะย้ายห้องลูกค่ะจะขวบนึงขวบครึ่งหรืออะไรเงี้ยก็คือจะย้ายห้องลูกไปอีกห้องนึงเลยบางคนโชคดีมากๆอะ4 เดือนลูกเริ่มนอนเต็มคืนแล้วใช่ไหมถ้าเริ่มนอนเต็มคืนอย่างนั้นอะเป็นคนที่เนี่ยคือย้ายเลยค่ะย้ายออกไปห้องอีกห้องนึงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะนอนแยกกันกับพ่อแม่ดียังไงก็คือ1เราได้ความเป็นส่วนตัวเนาะเพราะว่าเด็กเนี่ยบางทีเขานอนแบบอย่างลูกเมย์นอน สองทุ่มครึ่งใช่ไหมล่ะก็คือนอน สองทุ่มครึ่งเสร็จก็คือลูกนอนแต่ว่า แม่นอน สองทุ่มครึ่งไม่ได้สิแม่ต้องแบบล้างจานเก็บผ้านู่นนี่นู่นนั่น เพราะฉะนั้นยังไงก็นอนไม่ถึงค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแยกห้องออกไปเราจะได้มีการรีแลกซ์ขึ้นด้วยแล้วก็แบบจะอาบน้ำอะไรก็ไม่ต้องกลัวดังลูกอย่างเงี้ยเมย์ก็เลยแบบ เห็นว่าถ้าในเมืองนอกเนี่ยเขาแยกห้องกันเพื่อความเป็นส่วนตัวของพ่อแม่ด้วยค่ะจะเข้าจะออกจะตื่นเช้าอะไรเงี้ยก็คือได้หมดเลยไม่ต้องมาปลุกกันค่ะ อย่างเวลาไปโรงแรมอะ รู้สึกเลย ถ้านอนกับลูกเนี่ยนะ เราลุกไปเข้าห้องน้ำทีเราทำอะไรทีนะ ลูกก็ตื่น อาจจะไม่ตื่นแต่มันก็แบบมันไม่สบายแล้วมันไม่สะดวกเราอะใช่ปะเพราะฉะนั้นอะคนที่นี่ก็คือจะแยกห้องไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนบางทีเนี่ย ยิ่งกว่านั้นอีกก็คือลูกแต่ละคนอะก็จะมีห้องของตัวเองไปเลย ซึ่งแบบนี้เมย์เคยทำแล้วก็คือ คนหนึ่งห้องหนึ่งคนหนึ่งห้องหนึ่งคนหนึ่งห้องหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จะแต่งห้องไปเลย อันนั้นเมย์เคยลองแล้วก็เลยรู้สึกว่า ข้อที่ไม่ดีก็คืออาจจะแยกห้องพวกเขาเองเนี่ยเร็วไปหน่อย ก็คืออาจจะแบบถ้าเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องย้ายถูกแล้วใช่ไหมลูกก็อยากมีความเป็นส่วนตัว แต่ว่าพอเด็กเล็กอ่ะ4 ขวบ5 ขวบ6 ขวบอย่างน้องมิน8 ขวบเนี่ยนะยังไม่อยากแยกห้องมาเองคนเดียวเลยเขาก็จะแบบ ชอบนอนกับน้องๆอีก2 คน เพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยเอาเตียงเนี่ยมาไว้ในห้องเดียวกันให้หมดเลยค่ะ ห้องนอนเดียว ก็คือจะถือว่าห้องนั้นน่ะเป็นห้องนอนไปเลย แต่ว่าจะไม่ให้นอนเตียงเดียวกัน คืออันนี้ขึ้นอยู่กับบริบทของที่บ้านด้วยเนาะว่าแบบ ที่พอไหมจัดยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองเข้าไปดูกันแต่ว่าตามความรู้สึกมีก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยเมย์ชอบให้ลูก แยกเตียงกัน เพราะว่าเวลาเขาดิ้นไปดิ้นมาเข้าใจไหมเมย์เคยละมันนอนด้วยกันเนี่ยนะ เวลาไปโรงแรมนะ เดี๋ยวกลิ้งไปโดนกันบ้างตอนหลับเดี๋ยวถีบกันบ้างตอนเช้า เดี๋ยวแบบคนนึงเป็นพวกตื่นเช้าเนี่ยไอ้น้องซันเป็นพวกชอบตื่นสายอย่างเงี้ย พอนอนเตียงเดียวกันอะขยับนิดเดียวอะ อีกคนตื่นละเงี้ยก็ไม่ไหวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมย์ก็เลยอย่างน้อยๆนอนห้องเดียวกันได้นะลูกแต่ว่า นอนคนละเตียง คนละผ้าห่มจะได้ไม่ต้องดึงกันด้วยค่ะ แล้วก็คนละหมอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นแบบนั้นไป อีกอย่างหนึ่งที่คนต่างประเทศเขาทำอย่างนี้อาจจะเพราะว่าฝึกความเป็นindependence ของลูกด้วยมั้งก็คือเป็นตัวของตัวเองช่วยเหลือตัวเองอย่างในห้องอย่างเงี้ยเมย์ก็จะมีว่า มี ชั้นหนังสือนี่ใช่ไหมก็คือชั้นหนังสืออันนี้คือแม่จะให้ลูกเป็นคนเก็บเอง สังเกตไหมว่าของเล่นน้อยมาก แล้วหนังสือก็มีแค่นี้เพราะอะไรเพราะว่าเมย์มีห้องเล่นให้ลูกแยกออกมาแล้วถูกไหมจากใน episode หนึ่งที่ให้ดูแล้วนะคะว่าคือมีห้องเล่นส่วนตัวไปเลยของลูกห้องนั้นน่ะมีทุกอย่างเลอะได้อะไรได้แต่อย่างที่บอกก็คือเมย์จะคุมปริมาณก็คือให้ลูกบอกว่าถ้าจะเล่นเนี่ยเล่นที่ห้องนี้ห้องเดียวส่วนของเล่นเนี่ยแม่จะไม่ให้เอาไปห้องอื่นเพราะฉะนั้นห้องนอนเนี่ยน้อยมากเอาไว้แบบตื่นเช้ามาแล้วไม่รู้ทำอะไรก็เล่นอ่านหนังสือหรือว่าแบบก่อนนอนมีเล่นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะไม่อนุญาตให้ขนจากห้องเล่นเนี่ยขึ้นมาเล่นที่ห้องนอนนะคะ อย่างเงี้ยจัดเก็บง่ายด้วยก็คือดีต่อเราแล้วก็ลูกก็ฝึกระเบียบวินัยด้วยค่ะ อีกอย่างนึงที่จะให้ดูก็คือ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนของประเทศไทย ตรงไหนตรงที่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีตู้เสื้อผ้าทำมากับตัวบ้านเลยเห็นไหม คือเป็นส่วนหนึ่งของบ้านเป็นส่วนหนึ่งของห้องนอนเลย ซึ่งห้องนอนเนี่ยจะต้องมีหน้าต่างและมีตู้เสื้อผ้าถึงจะเรียกว่าเป็นห้องนอนค่ะ ที่นี่ก็คือเปิดเข้าไปเป็นตู้เสื้อผ้าเลย แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้เมย์ซื้อจากไอเคียมา ก็เลยจะทำให้เหมือนเป็นตู้เสื้อผ้าที่แบบ walk in closet เป็นตู้เสื้อผ้าเดินเข้าไปได้เลย built in เลยนะอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือเมกะทำครั้งเดียวแล้วก็ให้ลูกโตไปเลยเหมือนกันค่ะ ก็คือจะได้ไม่ต้องทำหลายรอบเนาะทีเดียวจบ แต่ว่าตู้เสื้อผ้าเล็กนี้ก็มีก็คืออันเมื่อกี้ของพี่วินใช่ไหม8 ขวบเขาสามารถเอื้อมได้แล้วแต่ว่าถ้าของน้องเคนเนี่ยเมย์ก็จะเอามาให้แค่อันเล็กๆนี้ก่อน ทำไมถึงต้องซื้อตู้เสื้อผ้าตามไซส์ลูก เพราะว่า 1 ลูกจะได้ฝึกจับเองด้วยค่ะ อันนี้เป็นหลักสูตรของที่เขาบอก Montessori ใช่ไหม ก็คือที่เนี่ยจะพยายามหนักมากที่จะทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นไซส์เด็ก เพื่อที่ว่าเด็กจะได้เปิดตู้ขึ้นมาเอง จับแขวนเอง จับเก็บเอง แล้วก็แต่งตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างในห้องเนี่ยเมย์ก็จะแต่งง่ายๆเลย ก็คือมีสติกเกอร์ที่มันไว้แปะที่กำแพงได้ใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยคือสามารถลอกออกมาด้วยได้นะคะ ก็คือเวลาลอกเนี่ยพื้นวอลเปเปอร์ก็จะได้ไม่ต้องเสียเนาะ พื้นที่ทาสีจะได้ไม่ต้องเสีย ก็คือลองเวลาเลือกก็คือลองดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือนาฬิกา แล้วก็จะเป็นการฝึกลูก ในการอ่านบอกเวลาไปด้วยเลยค่ะ ส่วนวิธีการแต่งก็ง่ายๆ มีตุ๊กตา มีรูปสีระบายน้ำ ซึ่งอันเนี้ยเมย์ไม่ได้ซื้อนะ เมย์ซื้อมันแบบที่มันยังไม่ได้ระบาย แล้วก็เอามาระบายเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะให้เห็นประเทศที่นี่ก็คือจะเป็นตัวกำหนดอุณหภูมิของห้องค่ะ อันนี้เป็นฟาเรนไฮต์เนาะ ไม่ใช่เซลเซียสนะคะ 65 นี่คือฟาเรนไฮต์ก็จะประมาณ 20 กว่าองศาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือเอาไว้กำหนดอุณหภูมิในห้องของลูกโดยเฉพาะค่ะ แล้วหลายคนจะถามว่า อ้าว แล้วไม่มีแอร์เหรอ ปกติบ้านที่นี่นะคะ ถ้าเป็นสร้างขึ้นมาเนี่ย เขาจะไม่มีการเอาแอร์มาติดนะ ระบบใหม่ที่จะมีมาก็คือจะเป็นเอาตัวแอร์ตัวใหญ่ยักษ์เลยไปติดข้างล่าง ติดในห้องตู้แอร์อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นการต่อท่อทั้งบ้านเลยค่ะ แล้วก็ให้มันมาออกทางช่องแอร์แบบนี้นะคะ ก็คือวันๆหนึ่งไม่ต้องเปิดปิด ก็คือเหมือนเปิดทั้งวัน แล้วพออุณหภูมิในห้องมันเย็นพอแล้ว มันก็จะตัดไปเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้เข้าไปก็จะมีห้องน้ำไปเลย และนั่นก็คือวิธีการจัดห้องนอนของลูกของเมย์ที่นี่นะคะ แล้วก็เหตุผลที่ว่าทำไมแยกห้องควรจะแยกห้องนอนเมื่อไหร่ ตอนไหนควรจะนอนรวมกันถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีสูตรมีเคล็ดลับดีๆในการจัดห้องลูกที่ประเทศไทยเนี่ย สามารถใส่ลงในคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ